สอง
สวัสดีครับ
เก้าหกศูนย์สอง
รถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงของนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หนึ่งห้าหกนะครับ
ผมยังไม่ให้ใส่หมวกเลย
<laughs> ยังไม่ได้ถ่าย ล้อปากอะ
ไม่ใส่ละ
นะครับ อยู่แถว แยกเกษตรสุขนะครับ ก็พาเพื่อนมา อัปเดตนะครับเรามีอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะครับวันนี้เราปรับแบบกันที่หนึ่งห้าหกนะครับ พามาชมวิวแดดเปรี้ยงๆนะครับ บ่ายๆร้อนนะครับ ครับวิวทิวทัศน์ข้าวเหลืองแล้วครับเพื่อนๆ ครับก็น่าจะเป็น เดือนหน้านะครับเดือนหน้าไปปลายเดือนหรือ อะไรนี้นะครับ น่าจะได้เกี่ยวนะครับ หนึ่งห้าหกนี่
ห้าแปดสอง
เสา ยกระดับรถไฟอยู่สี่สิบสี่ต้นไหมครับ เพื่อน นะครับ
แปดจุดศูนย์หนึ่งห้า
ก็รอ รอหัวปิ้นนะครับ
สี่จุด สี่จุดศูนย์สี่ศูนย์
เมื่อเช้าเราไปเช็คหัวปิ้นกันมาได้ห้าห้างานห้า
ระดับ สี่ศูนย์หนึ่งสองสี่หนึ่ง
ห้าเสานะครับ ครับตอนบ่ายเราก็มาอยู่แถวๆนี้แหละ แถว
ห้าห้า
แยกเกษตรสุขครับ ฝั่งนู้นเป็นทันนีเลยครับเพื่อน ข้ามถนนไปฝั่งนู้นเป็นทันนี พวกวากนะครับ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นเสานะครับ เสารถไฟนะครับเสาสะพาน
สามจุดเจ็ดสี่สี่ แปด
ก็พามาอัปเดตครับ
แปดจุดหนึ่งสามสี่
ร้อนๆล่ะนะครับ
ระดับสี่ศูนย์สอง
ครับ
สองศูนย์สาม
มือใหม่หัดทำคลิปนะครับเพื่อนๆก็ อัปเดตเพื่อนชม
เอาเลยเก็บตัวแรก พ้นเท่าไหร่พ้นเท่าไหร่เก็บตัวแรกเลย พ้นสามสิบตลอดก็ได้ฮะสามสิบตลอด
สี่สิบสี่ต้นก็เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆแถวแถว แถวประวายแถวแถวแยกเกษตรสุขนะครับเสาขึ้นเกือบหมดแล้วนะครับ รอแต่ หัวเพียนะครับ
ความนาพ้นลงนะความนาพ้นลงนะเงี้ยเป็นป้า
รอแต่รอหัวเพียแล้วก็วางแกเดอร์นะครับแต่มันใช้เวลานะครับอีกนานนะครับอีกนาน
ห้าจุดหก สี่หก
เช็คแบบเสร็จก็
เบอร์เบอร์กันนะ
เทปูนนะครับเพื่อนๆ
เกียร์หก
โฟร์แมนก็โหลดปูนมา เท เทเป็นหัวเสานะครับเป็นหัวเสา หัวเสาเสร็จก็
สามห้าหกหนึ่งหก
รอปิ้นนะครับ ก็เป็นตามสเต็ปนะครับ
ผ่านแล้วไปรอดจุดที่สองเลยรอดจุดที่สอง ระดับที่ศูนย์เก้าห้าแปดหนึ่งสิบก็
ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ หัวเสาเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
หัวเสาเสร็จแล้ว นะครับเสร็จ หมดแล้วนะครับรอหัวปิ้นอย่างเดียวนะครับ นะครับถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ดีลิบดีลิบดีลิบ
นะครับแล้วก็ <coughs> เช็คปิ้นรอหัวปิ้น นะครับวางเกเดอร์
มาแล้วไหมนะ
ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาชมให้กำลังใจสนับสนุนช่องใหม่นะครับ เราอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะครับ
ห้าจุดหกสี่เก้าห้าจุดหกสี่หก
ไปกับนายช่างนะครับ
หนึ่งจุดเก้า
ไปทุกที่นะครับ ไล่ตั้งแต่
เก้าห้า
ลำปางพะงาวมา งาวไปจนถึง ภูกำยาวนะครับ บางทีก็เลยไปห้วยสักเชียงรายนู่นก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ ก็ไปทุกที่นะครับก็พยายาม เก็บภาพแล้วก็ อัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันทุกวันนะครับ
สามจุดหกศูนย์หก สองจุดสี่ห้าสอง
ครับดูเช็คแบบนะครับ
ระดับสี่ศูนย์เก้าหกศูนย์สองถูกไหม
เช็คปากแบบ
อ่าผ่านไป อ่าไปเอามุมนั้นเดี๋ยวมาเฮ็ดเจอเขาได้เรื่อง
ครับรอเช้ารถไฟนะครับรอป๋ามา เนี่ยก็เก็บภาพ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝั่งโน้นเป็นสถานีนะครับเพื่อนๆ
ผ่านผ่าน
ฝั่งถนนรถวิ่งนะครับเป็นสถานีโทกวาก
แปด จุดสี่สามแปด
นะครับ
ระดับสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าหกหนึ่งหกถูกป่ะ อ่าหนึ่งเดียวไปไป
ก็มีหลายฝ่ายนะครับ safety นะครับมา ดูเรื่องความปลอดภัยนะครับป๋ามาแล้วนะครับ ป๋ามาแล้ว นะครับเพื่อนๆ ครับป๋ามาเช็คถ่ายรูปเสร็จก็
เอา ห้าจุดแปดหนึ่งหก ศูนย์จุดเก้าห้าเก้า
ย้ายกันไปนะครับน่าจะไปหนึ่งห้าหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะไปเก็บภาพหนึ่งห้าหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมอีก
สี่ศูนย์เก้าหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสอง เก้า หกหนึ่ง อ่ะถามเอาเตอร์เขาเนี่ยตั้งเตอร์เขา อ่าดูระดับเหล็กก่อนนะระดับเหล็ก
นะครับเสารถไฟมาแล้ว ครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ
ระดับนี้
รักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ
ตั้ง
ไปต่อกันที่หนึ่งห้าหนึ่งต่อนะครับสวัสดีครับ